กิดจะกาน บท ที 4 เปโตรกับยอนบอนออตตอมัดกุยบูดนึงสภา บัดเปโตรกับยอนนังออตเว้านึงกุยนะกะออตนึงวิหารติกี พอดีบนจุมตระกูลจำ กับผู้คุมจุมอาญานะกะกลัววิหาร กับจุมซาดูซีเตาะเจาะอะไร กะกุยจุมในสิเตาะ กะเพาะแปอะไรหุนเลอ โฮมไปเปโตรกับยอนกำลังเรียนกุย ไปพระเยซูมอยตากะเจตเจอ คันพระเยซูมอย กะแสดงไปกุยไฮกะนังสิบนมอยแอนลือ อะไรเลิดกอบเปโตรกับยอน เอดะเปาะคังอะดะนึงกุก หักอะไรนังตุนตัดสินบินมือกี เพาะไปอันกะสะเราเจอ หักกุยนะกะเบินตะมึงอะไรเว้าอะกี กะเจืออับเลอ คันรวมญิทั้งกุยเตียกุยตะไม ผู้นะกะเจือนึงพระเยซู กะเบินตั้ง 5,000 คนเตหอย อันไหนนับมังกุยกอน กุยกันกับละแนนังตุนนับบิน เจอปังตะรูปจุมผู้นำ จุมกุยบูดกุยปะแก กับจุมนะกะเก่งเรื่องกฎบัญญัติของโมเสส กะเตาะประชุมออดมนุยนึงกรุงเยรูซาเล็ม กุยนะกำรวมออดติกีกับเบินทั้งตระกูลจำปูดเนยนะกะละมืออันนาด เจอกะเบินทั้งคายาฟาส ยอน อเล็กซานเดอร์ กับแซมออยของตระกูลจำปูดอะกีญิกูนะ มังนะกะปันกุยบูดกุยปะแก มังกุยนะกะเบินอำนาจ กุยจุมในเลิดออนเปโตรกับยอนตะยึงออดตอมัดอะไร เจอกะบลอไป นะกำไปบานะตะออนอาจุยหาในปันตะยะมหาใน ใบเอ็ดอำนาจอะเตาะติละ ใบตอกละมือเนียวปัวออนอันแบน วิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองมิตรของเปโตร เจออันเลิดเว้านึงอะไรกูนะไป ใบนะกะปันกุยบูดกุยปะแก นะกะปันหัวหน้าประชาชนกูนะเอ้ย จังอันไหนใบเอียบลอเรื่องนะกะมะเหะจวยกุยนะกะปันลาย ออนอันตะยะปันอะกีนะ ใบอีดังนะไปอันแบนได้วินละ คันใบอีดังกะกะสิเว้าออนใบตะมึง ทางใบนะกะออดปะใน กับกุยอิสราเอลญิกูนะ อาจุยนายแบนกะญวนฤทธิ์ญวนอำนาจญวนละเมอของพระเยซูคริสต์ นากะเตาะตีเมืองนาซาเรตอากีอ้อย ใบเอ็ดพระเยซูนายอะเปาะตราย ตากอันอะระนึงไม้กางเขน หักผู้สร้างบัดออนอันมอยแอน ปัญญวนอำนาจของพระเยซูนายอ้อย นากาจุยนายแบนแกก เจออันกะตะยึงออดต่อมันใบจนัว ปันเรื่องของพระเยซูนายอ้อยนากาไลเคียนระหนึ่งความเว้าของผู้สร้างไป งวยตะเมาตูนากำใบผู้ปันเจียงตะเจอจนัวบัดปันตะเมานากะสำคัญนะเลอ ปันตูนากะผู้สร้างสิตังระยวงมู อะไรเคียนระอังกิตะเกา กับปันพระเยซูนายอ้อยนากะอีกือตะเมานากะสำคัญกว่ามู หักใบบัดปันคือเจียงนากะตะจิตะเมาตุกี ตะเบินดักผู้กนะนากะสิปันจวยกวยออนแวดความโลยความบาป ญิโลกญิมลังอนายผู้สร้างออนเบินมนะพระเยซูอนายอ้อย นากะปันจวยกวยออนแวดความบาปความโลย งี้เปโตเวาหนึ่งจุมกวยบูดกวยปะแกอากี บัดจุมกวยปะแกอากีโฮมไปเปโตกับยอน เบินมิดหานะเลอ เว้าปันนะเลอ ทั้งทางที่อะไรกะตะบนความรู้ตะเคยเรียนปองไง จุมกุยปะแกกีกะงึดตะมินพะดาม อะไรกะชิญูไปบานะอนายตะเกา อะไรเคยปอมนุยกับพระเยซู จุมกุยปะแกกีกะโฮมาจุยนะกะเคยปันลาย หักแบนแกกตะยึงออตอมัดอะไร อะไรเหลือตะบนแนวเว้าไง อะไรเหลืออะตองเปโตกับยอนทางอายุนะก็เคยปันลายกี ออนอะไรละออดปนัวไว้ เจอหนาอะไรกับปรึกษามเนยไปสิตะวิละกับบานะอะไร บัดออดมังอะไรจุมกุยปะแกกีก็เว้าไป ให้สิตะวิละกับบานะอะไร กุยตัวกลงเยรูซาเล็มก็ดังเจอไปอะไร ตะแนวปันตะเงดนะกะแกกตะมีนพระดาม คันให้สิเว้าไปตะมีนกะตะปันดัก หักคันอะไรปะเว้าเรื่องของพระเยซู เปาะลุยๆกวยกะสิเปาะตะบูนอะไรทึดทึด เจอกะสิแปะจิตะมึงให้ ออนให้คูอะไร ห้ามตะออนอะไรอะตองเรื่องของพระเยซูนางทะ เพื่อตะออนเรื่องในแพ่เปาะนัง Alai lơt arô Pêtrô cớp Yon amut en. Chơ ca ham ta on alai vau, ta on alai atong kuai pha ti nă năng lương khong Pha Giêsu nai. Hăk Pêtrô cớp Yon ca tap alai pai: Phu sang atong on ma hê vau on kuai dang rương na ca ma hê hôm cớp măt bơm, sang cớp catôi bơm nai. Hăk bai băt atong ta on ma hê vau. Lawang bai cớp phu sang, bai cứt pai ma hê khuôn si tamưng neo. Ma hê si tapĕ đăk vau lương nai on kuai dang. Chơ hanai chum kuai mbut kuai pake na ca ơt nưng sapha gi ca vau khu Pêtrô cớp Yon en. Hăk kuai na ca hôm neo na ca alai tă gi măng ca săn sơn phu sang nhị cu nă. Pai kak alơ na ca ajuih gi ben. Alai đang kak pai mana phu sang si păn juai Pêtrô cớp Yon pua ajuih gi on ben. Phŏ pai ăn ca thâu chơ, anhu ăn ca tăng 40 kua pi chơ. Chơ na ca ăn păn lai gi ca păn kôt ti kot. Chum sapha gi ca đang pai alai si ta păn êt tôt kuai ba nă gi. Khăn êt tôt alai, kuai na ca hôm ca si riai lơ. Alai lơt patah ba nă gi on păn isara chi. Kuai na ca chưa nưng Pha Giêsu sek on bơn mit han to pŏ. Băt alai patah Pêtrô cớp Yon chơ, alai ca lăp pŏ chamu khong alai. Chơ ca atong on mu alai đang nhị cu khuam na ca chum hua na takun chăm, chum kuai mbut kuai pake vau nưng alai gi. Sang gi chơ, kuai ăp na ca rom ơ manui gi, alai ca mbruam athithan vau pai: Phu sang phu ying yai na ca bơn amnat a hê krua nhị cu ăn cu neo ơi. Mai păn phu na ca sang lôk sang malang, sang đŏ thale cớp nhị cu ăn cu neo na ca ơt tua nhị cu ban. Mai cơi on kasat Đavit na ca păn ajuih khong ma hê tê kau. Khiên ađă khuam vau na ca vinh yan bori sut khong mai atong on ăn vau. Kasat Đavit na ca păn kuai sai khong mai ăn khiên ađă gi. Ta nă kuai na ca păn kuai son sat kana chang i riai tamin phadam. Ta nă alai chang juai măng ôkat na ca si su cớp phu sang. Alai si ta pê phu sang đăk. Chum kasat khong lôk hai anai, alai tiam i su cớp phu sang. Chum phu năm alai pasum manui phưa si mbruam nâng nŏ la su cớp phu sang, la su cớp phu na ca phu sang rưah ađă gi. Alai tă săm pai alai keng alơ. Hăk ta bơn ma lơ na ca si pê phu sang. Gi na ca mai on kasat Đavit khiên ađă tê kau.
เจอฮาไน กวยกับพระเยซูกับไม คือนากะกษัตริย์ดาวิดเว้าอะระอากีลือเลอ สู้กับไมออดกะตอนึงกรุงเยรูซาเล็มมาไนอ้อย พระเยซูปันผู้นากะไมเรือฮาดะ ออนปันกวยไซบริสุทธิ์ของไม หากเฮโรดนากะปันกษัตริย์ กับปอนทิอัตปิลาต ทั้งกวยอิสราเอล กับกวยนากะตะมินกวยอิสราเอลอากี อะไรบรวมนังเนาอีตราพระเยซู ไมบัดปันผู้นากะเบินอำนาจอับกัวญิกูอันกูแนว แนวนากะอะไรตะไนเลิดปันเปาะตามแผนการนากะไมกึดอะระญวงเจอ กูอันกูแนวนากะกอดอาสาฮากี กะปันกูนากะไมเว้าอะระกอตีติเม็ดอากีอ้อย กวยนากะอีซูกับไม อะไรสิตะปันซ้ำนากะไมอนุญาตออนอะไรตะสัง จะนัวกะคือกัน อะไรตะกับมะเฮ หากอะไรตะปันซ้ำนากะไมอนุญาตออนอะไรตะสัง ผู้สร้างผู้ปันเนียเอ้ย ไมปันผู้นากะเฮกลัวมะเฮ มะเฮแซกออนไมตะมึงนำนึง นากะอะไรเว้าคู่มะเฮจะนัว แซกออนไมจวยมะเฮนากะปันกวยไซของไม ออนเบินมิดฮานนากะสิเว้าความเว้าของไม แซกออนไมแสดงอำนาจของไมออนกวยโฮมนึง เพื่อออนกวยเจือนึงไม ออนกวยนากะตินากะเอกีเวีย ออนไลเบน แซกออนไมตะแนวสำคัญแนวปันตะงึด นึงอำนาจของพระเยซูผู้นากะปันกวยไซบริสุทธิ์ของไมนึง อะไรแซกกินึงผู้สร้าง บัดอะไรอธิษฐานกิเจอ บันนากะอะไรประชุมออดมนุยกีกะละยิน เจอวิญญาณบริสุทธิ์กะครอบครองมิดของกวยกูนะนากะเอิดติกี ตะออนอะไรเบินมิดฮานนากะสิเว้าความเว้าของผู้สร้าง อะไรเอ็ดกรัวกรัวประแยงของอะไรอะเตออารอมระมนุย เจอจุ่มนากะปันตัวแทนของพระเยซูกี อะไรกะเบินมิดฮาน เว้าแบบเบินอำนาจอะเลอ ออนกวยดังเรื่องนากะพระเยซูคริสต์มอยตากะเจตอะกี เจอกวยนากะเจือนึงพระเยซูกี อะไรกะปันมูมิดญิกูนะ กรัวกรัวประแยงของอะไร อะไรตุนถือไปปันของอะละของอากีนัง มะเลอเบินเราอะไรกะมรวมตอกมรวมเจียญิ เจอผู้สร้างกะจวยอะไร อวยพรออนอะไร อะไรเลิดเบินรับบุญคุณเตาะตีผู้สร้างอับเลอ เจอกุยนะกะเบินดองเบินกะแตะกะซีไตจิ ประนะกะอะไลไตอะกี อะไลกะซีอาเดิงอะปอออนจุมนะกะปันตัวแทนของพระเยซูกี ออนจุมตัวแทนอะไนปันผู้แบะออนกุยนะกะตะเบิน เจอกุยนึงจุมของอะไลนะกะตุนุนุเลิดตะเบินนัง เจอเบินกุยมะนะนะกะไตกะแตะของอัน ละมืออันโยเซฟ อันเตาะติเกาะไซปรัส ปันกุยเผ่าเลวี จุมนะกะปันตัวแทนของพระเยซูกี อะไลอะโรละมืออะจุยอะไนไป บานาบัต บานาบัตเบินความหมายไป กุยนะกะออนกำลังใจโม บานาบัตอะไนอันกะไตกะแตะส่วนนะกะปันสิทธิ์ของอัน เจอเอ็ดประอะกี อะเตาะออนจุมนะกะปันตัวแทนของพระเยซูจุนญิ